นี่คือคุณตา คุณตาเป็นเจ้าของสวนผลไม้ คุณตามีลูกจ้างหลายคน ในบ่ายแก่ๆวันอาทิตย์ คุณตาสังเกตเห็นความผิดปกติในผลประกอบการรายปี สวนของคุณตามีผลกำไรน้อยลง ในขณะที่อัตราการลาออกของลูกจ้างกลับสูงขึ้นเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณตารีบเดินทางไปเสาะหาความจริง
Who let the dogs out?
นวล
คนทำงานนั้นแบ่งได้เป็น3สไตล์หลักๆ สไตล์ที่1เรียกว่าคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวคิดเพียงว่าคุณทำอะไรให้ฉันได้บ้าง ในทางตรงกันข้าม คนสไตล์ที่2นั้นเรียกว่าผู้ให้ ผู้ให้มีความสุขกับการช่วยเหลือคนอื่น คนประเภทนี้มีนิสัยใส่ใจคนรอบข้าง เข้าหาผู้คนด้วยความคิดที่ว่าฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง คนสไตล์ที่3นับว่ามีจำนวนมากที่สุด คนประเภทนี้เรียกว่าคนแฟร์คนพวกนี้อาศัยอยู่ในโลกแห่งความสมดุล ไม่ชอบให้มีใครเอาเปรียบกัน คุณช่วยฉัน ฉันช่วยคุณ ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาประเมินผลประจำปี พนักงานที่ได้ที่โหล่จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ให้เสมอ คนกลุ่มนี้เอาแรงและเวลาไปช่วยเพื่อนจนหมด จนทำงานของตัวเองไม่เสร็จ ในกลุ่มนักศึกษาแพทย์ คนที่อยู่ในกลุ่มผู้ให้เป็นคนที่สอบได้คะแนนน้อยที่สุด ในสายอาชีพเซลล์ คนกลุ่มนี้อธิบายยอดขายที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินของตัวเองว่า ฉันแคร์ลูกค้ามากจนรู้สึกผิดถ้าจะต้องหลอกขายสินค้าห่วยๆของบริษัทเรา แม้ตัวเลขประเมินผลของคนกลุ่มนี้จะต่ำแต่ผู้ให้กลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมให้กับองค์กรอย่างมหาศาล เพราะคนกลุ่มนี้นั้นคอยช่วยเหลือและแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ แต่พนักงานเหล่านี้มักจะถูกมองข้าม ไม่ค่อยได้รับการชื่นชมเท่ากับคนที่มีตัวเลขผลงานโดดเด่นกว่า ได้แต่ทยอยกันลาออกเมื่อหมดสิ้นแล้วซึ่งพละกำลังทั้งทางร่างกายและจิตใจ ถึงตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าแล้วคนกลุ่มไหนล่ะที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในการทำงาน ข่าวดีคือตำแหน่งท็อปนี้ไม่ได้เป็นของคนเห็นแก่ตัวแม้ว่าคนเห็นแก่ตัวจะสามารถไต่เต้าหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็วกว่าใคร แต่ก็ร่วงเร็วพอๆกัน คนเห็นแก่ตัวนั้นจะถูกขัดขวางโดยคนแฟร์นี่แหละ เพราะคนแฟร์นั้นเชื่อในความยุติธรรม ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ถ้ามีใครเอาเปรียบเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปหน้าด้านๆ คนแฟร์จะทำทุกวิถีทางเพื่อลงโทษคนเหล่านี้ให้สาสมกับความชั่วช้า แต่ถึงกระนั้นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็ยังไม่ใช่คนแฟร์อยู่ดี ตำแหน่งท็อปนี้ตกเป็นของกลุ่มผู้ให้อีกครั้งกลุ่มผู้ให้นั้นพบมากในจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดในทุกมาตรวัดความสำเร็จ คำถามที่สำคัญคือคุณตาจะต้องทำอย่างไร พนักงานกลุ่มผู้ให้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มีแต่ความสิ้นหวัง จึงจะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จกับเขาบ้าง 1. ปกป้องผู้ให้จากการ burnout สิ่งที่กัดกินจิตใจของพนักงานสไตล์ผู้ให้มากที่สุดคือการทำดีและโดนเอาเปรียบ ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วกลายเป็นคนโง่ เมื่อเจอสิ่งนี้บ่อยครั้งเข้าก็ไม่แปลกที่คนเราจะหมดกำลังใจทำงานต่อ คุณอดัม ริฟกิน นักลงทุนผู้ประสบความสำเร็จเคยกล่าวเอาไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องใจบุญสุนทานอย่างแม่ชีเทเรซาหรือมหาตมะคานธี แต่เราสามารถมอบความช่วยเหลือเล็กๆที่ส่งผลยิ่งใหญ่ได้ คุณอดัมเรียกสิ่งนี้ว่า 5 minute favor หรือ 5 นาทีที่ทรงคุณค่า มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างการแนะนำให้คน2คนที่จะได้ประโยชน์มารู้จักกัน การให้ feedback หรือเป็นแค่การพยายามมองหาว่าวันนี้มีใครที่ทำงานดีแต่ไม่ค่อยเด่น เพื่อที่จะชมเขาให้มีกำลังใจ การให้ที่เล็กน้อยแต่มีคุณค่ามหาศาลนี้จะช่วยให้พนักงานมีจิตใจที่ชุ่มชื้น และสร้างขอบเขตที่ปลอดภัยเพื่อปกป้องตัวเองจากคนเห็นแก่ตัวได้ 2. ส่งเสริมให้คนขอความช่วยเหลือ คนปกติในที่ทำงานนั้นไม่ค่อยกล้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยความเกรงใจหรือกลัวจะดูกาก พอไม่มีผู้ร้องขอ ผู้ให้ที่อยากช่วยคนอื่นจะแย่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี เกิดความอัดอั้นอึดอัดขึ้นในใจ การสร้างวัฒนธรรมออฟฟิศที่การขอความช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติ นอกจากจะทำให้คนอื่นๆเริ่มหัดนิสัยแบ่งปันความรู้เหมือนกลุ่มผู้ให้แล้ว ยังเป็นการหัดให้ผู้ให้ได้รู้จักรับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างอีกด้วย 3. เลือกคนที่เหมาะกับทีม พอรู้ข้อดีของผู้ให้แล้ว เราอาจจะคิดว่าแค่จ้างพนักงานนิสัยแบบนี้เยอะๆ บริษัทเราก็น่าจะเจริญรุ่งเรืองสุดๆ แต่ในความเป็นจริง ข้อเสียของคนเห็นแก่ตัวนั้นมีพลังทำลายล้างสูงกว่าข้อดีของผู้ให้หลายเท่าตัวนัก จ้างคนเห็นแก่ตัวเข้ามาคนนึง ผู้ให้ทั้งหมดก็จะเลิกช่วยเหลือคนอื่นอีกต่อไป เพราะจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อมีแต่งูเงี้ยวเขี้ยวขอจ้องจะเอาเปรียบกัน จ้างผู้ให้เข้ามาคนนึง คุณจะไม่ได้คลื่นยักษ์แห่งความเป็นสิริมงคลเข้ามาซัดสาดให้ทุกคนกลายเป็นนักบุญ ไอ้พนักงานใหม่คนนั้นนั่นแหละจะกลายเป็นกระโถนท้องพระโรงโดนทุกคนโยนงานให้ ดังนั้นแล้วการสร้างทีมที่ดีจึงไม่ใช่แค่การมองหาพนักงานที่มีนิสัยแบบผู้ให้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องกำจัดคนเห็นแก่ตัวออกไปด้วย ผู้ให้จึงจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเอาเปรียบ และคนแฟร์ก็พร้อมที่จะตอบแทนเพื่อนร่วมงานในลักษณะเดียวกัน แต่การจะสังเกตว่าใครเป็นคนเห็นแก่ตัวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คนบางคนภายนอกดูน่าคบหา พูดจาไพเราะ อัธยาศัยดี ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้อยู่เสมอ ในขณะที่คนบางคนกลับพูดจาไม่เข้าหูหรือไม่รักษาน้ำใจใครเลย แบบนี้แปลว่าคนแรกนั้นคือผู้ให้ ส่วนไอ้คนหลังนี่คือคนเห็นแก่ตัวใช่หรือเปล่า ปรากฏว่าความน่าคบนั้นเป็นเพียงเปลือกนอกของคนเรา ในขณะที่การให้หรือเห็นแก่ตัวนั้นเป็นแก่นแท้ที่อยู่ข้างใน ผู้ให้ที่น่าคบนั้นดูออกง่ายมาก ไม่ว่าอะไรก็ say yes ตลอด ส่วนคนเห็นแก่ตัวที่ไม่น่าคบก็ดูออกง่ายพอๆกัน ผู้ให้ที่ไม่น่าคบเป็นคนที่ภายนอกดูแข็งกร้าว แต่จริงๆแล้วหวังดีกับทุกคน คนประเภทนี้นั้นถูกมองข้ามมากที่สุด คอยให้ความเห็นที่ไม่มีใครอยากจะฟัง แต่ทุกคนควรจะทราบ คอยทำสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะทำ แต่เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้ คนเห็นแก่ตัวที่น่าคบคือกลุ่มที่อันตรายที่สุด คนประเภทนี้คืองูพิษ ข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรง ต่อหน้าพูดจาไพเราะ แต่พร้อมจะแทงข้างหลังเราได้ตลอดเวลา การจะสแกนหาให้ได้ว่าใครนั่นคืองูพิษ วิธีการที่ได้ผลที่สุดคือการสัมภาษณ์ คำถามวัดใจที่จะเปิดโปงงูพิษเหล่านี้ คือให้ช่วยบอกชื่อคนที่คุณมีอิทธิพลในแง่บวกกับอาชีพการงานของเขามาสัก3ชื่อ คนที่มีนิสัยแบบผู้ให้มักจะบอกชื่อเพื่อนร่วมงานที่มีตำแหน่งต่ำกว่าตนเองเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือเด็กฝึกงานที่ตนเคยให้ความช่วยเหลือจริง ส่วนคนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัวมักจะบอกชื่อคนที่มีความสามารถหรือตำแหน่งเหนือกว่าตนเองเสมอ เพราะคนพวกนี้เก่งในการประจบประแจงผู้หลักผู้ใหญ่ และต้องการจะเคลมความสำเร็จร่วมกับพวกเขา ในขณะเดียวกันก็คอยถีบหัวส่งผู้น้อยที่ไม่มีประโยชน์กับตนอยู่ตลอดเวลา คุณยังสามารถประเมินนิสัยลึกๆของคนได้ด้วยการสังเกตวิธีที่เขาปฏิบัติกับเด็กเสิร์ฟหรือพนักงานให้บริการทั่วๆไป เมื่อคุณตาสามารถกำจัดคนเห็นแก่ตัวออกไปจากที่ทำงาน สร้างบรรยากาศที่ผู้ให้และคนแฟร์รู้สึกปลอดภัยและพร้อมจะทุ่มเทเพื่อองค์กรได้ คุณตาจะเปลี่ยนแปลงนิยามของคำว่าความสำเร็จไปตลอดกาล ความสำเร็จของคุณตาจึงไม่ใช่ความเป็นหนึ่งที่ได้มาจากการเอาชนะเพื่อนร่วมงาน แต่คือความเป็นหนึ่งที่ได้มาจากการมีส่วนร่วมของทุกคนต่างหาก